สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำการติดตั้งรหัสติดตาม Google Analytics บนเว็บไซต์นะคะ เมื่อเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้ว ให้เข้าไปที่ Google Analytics ค่ะ หลังจากนั้นล็อกอินเพื่อเข้าใช้งานค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วให้กดที่ชื่อบัญชี ด้านบนซ้ายมือ แล้วคลิกที่ผู้ดูแลระบบค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง กดสร้างบัญชี กรอกรายละเอียดบัญชี การตั้งค่า การแชร์ข้อมูลบัญชี ให้ติ๊กเลือกทั้ง สี่ ข้อได้เลยนะคะ แล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ สอง การสร้าง Property กรอกชื่อ Property เขตเวลาให้เลือกเป็นไทยค่ะ ส่วนสกุลเงินเลือกเป็นบาทนะคะ หลังจากนั้น กดถัดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ สาม รายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจค่ะ เลือกหมวดหมู่ธุรกิจเพียงรายการเดียว และเลือกขนาดธุรกิจ หลังจากนั้นกดถัดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ เป็นการเลือกวัตถุประสงค์ทางธุรกิจ เลือกวัตถุประสงค์สำหรับรายงานที่ปรับให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ โดยเลือกหัวข้อที่สำคัญที่สุด แล้วกดสร้างได้เลยค่ะ ข้อกำหนดในการให้บริการเลือกเป็นไทยค่ะ จากนั้นอ่านข้อกำหนดทั้งหมด แล้วติ๊ก ฉันยอมรับค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า เป็นการรวบรวมข้อมูล เลือกแพลตฟอร์มเว็บไซต์ แล้วจะมีให้ตั้งค่า stream ข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นให้กรอก ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ แล้วชื่อ stream แล้วกดสร้าง stream ได้เลยค่ะ เราจะได้รายละเอียดของ stream มาแล้ว ให้มา Copy รหัสการวัดตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่หน้า Builder ของ WeWyn ค่ะ กดตั้งค่าแล้วคลิกปุ่ม Google Analytics นำรหัสการวัดที่ได้ Copy ไว้มาวางค่ะ แล้วกด Save ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถติดตามพฤติกรรมผู้บริโภคเมื่อเข้าชมเว็บไซต์ของคุณได้แล้วนะคะ